สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมากินอาหารร้านอร่อยร้านที่เมื่อก่อนเราชอบมามากแต่หลังๆไม่ค่อยได้มามาเรียการ์เด้นนะคะก็คือว่าร้านเนี้ยอร่อยทุกอย่างมีอาหาร ฝรั่งไทยจีนเวียดนาม
ว้าว หนูจำได้ว่าหนูจะแบบพอกินข้าวเสร็จแล้วหนูก็จะชวนพี่ๆไปเล่นบ้านแบบสวนสนุกมันมี
มันมี
ใช่
ในนี้
ห้องเด็กเล่น
เมื่อก่อนเราชอบมากับพวกเจน่าเนโอ
มา ใช่มากับครอบครัว3ที่ค่ะคือเมนูที่เนี่ยนะคะมันจะแบบว่า
เยอะมาก
อันเป็นเล่มใหญ่มากเป็นแฟ้มเลยอ่ะมันเยอะมากคือหลักๆที่อร่อยอร่อยอันนี้มันเป็นเมนูเด็กนะอันนี้จะเป็นเมนูเจเราข้ามไปนะแล้วก็เมนูที่ recommend นะคะก็คือพิซซ่าค่ะพิซซ่าเขาอร่อยจริงๆพิซซ่าเขาจะเป็นแบบบางกรอบนะแล้วชีสแบบอร่อยมากแล้วก็อันนี้ที่เราก็สั่งเพนเน่ไส้กรอกอิตาเลียนอบชีสอันนี้250อันนี้คืออร่อยมากน้องพิมชอบกิน
อ๋อนี่หน้านี่คอมเมนต์เหรอ
อันนี้หน้า recommend อันนี้น้องพิมชอบกินแล้วเราสั่งอะไรในหน้า recommend อีก ไม่ได้สั่งแล้วอ๋อสั่งพิซซ่าเราสั่งพิซซ่าอะไรนะลืมชื่อมาการิต้าก็คือเป็นซอสมะเขือเทศค่ะ
มาการ์เรต้า
ข้าวอบสับปะรดที่นี่อร่อยจำได้ป่ะ
เออใช่
จำได้ป่ะเขา
ราคาเท่าไหร่นะ
ราคา250 ก็จะมาเป็นครึ่งลูกแบบนี้ซึ่งอร่อยเราจำได้แล้วก็ข้าวเกรียบปากหม้อก็อร่อยคือที่นี่มีอาหารเวียดนามด้วย
อืม
ข้าวเกรียบปากหม้อจะ100บาทเอ้ย160บาทแล้วก็จะมีพวกซุปต่างๆก็ประมาณ100กว่านะคะนี่น้องพิมพ์สั่งซีซ่าสลัด อยู่ไหนอะนี่ซีซ่าสลัด220เดี๋ยวนี้เขาว่ากินสลัดนะชอบกินผักมากเลยค่ะ แล้วก็
กินซีซ่าสลัดนี่แต่สั่งคู่กับเฟรนช์ฟรายแล้วก็พิซซ่า
ใช่สั่งเป็น mix potato fry แล้ว <laughs> ยังไง
ไม่ได้กินเพื่อ healthy ใช่ไหม
ก็กินผักก็ดีกว่าไม่กินมะใช่ไหม
ไม่ใช่กินเพราะว่ามันอร่อยเฉย
ไม่ได้กินเพราะอะไรกินเพราะอร่อยสั่ง mix potato ไป150บาทมี potato 3อย่าง แล้วเราก็สั่งอะไรอีกป๊าป๊าสั่งอะไรไปนะลืมละ
เส้นหมี่หมูย่าง
เส้นหมี่หมูย่างเป็นอาหารเวียดนามไม่รู้อยู่หน้าไหนนะแต่เราสั่งอันนี้สปาเกตตี้ปลาสลิดหอยเชลล์250อร่อยมากขอบอกอันนี้อร่อยมากก็คือมันจะราคาอยู่ที่ประมาณ200ต้น220
อาหารเวียดนาม
250อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางอันถึงจะ300ก็แบบถ้าใส่เครื่องเยอะๆอะไรอย่างงี้อ่ะพิซซ่ามาถึงพิซซ่านะคะพิซซ่าเนี่ยก็จะเราสั่งเป็นมาการิต้าซอสมะเขือเทศอันไหน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสแกนดูซิ อันไหนอะ
โอ้โหมี
เยอะมากเลย
เยอะหน้าเยอะมากเลย
หน้าเยอะมากเลยอ่ะยกตัวอย่างแล้วกันกุ้งเนยกระเทียม490 four cheese 490เปปเปอโรนีเห็ด490ออสบอน490สเต็กนะอันนี้เป็นสเต็กเนื้อจากออสเตรเลียนะธงชาติออสเตรเลียอยู่สเต็กก็อยู่ที่ราวๆ700-800นะ อันนี้เป็นเวียดนามเวียดนามเขาก็อร่อยนะเราสั่งอันนี้ค่ะบันหอยหมูย่าง160นะ
นี่ไงเวียดนาม
เนี่ยเวียดนามก็จะมีมากมายหลากหลายแบบคือเมนูมันเยอะมากที่เนี่ย
เมื่อก่อนปารู้สึกว่า เมื่อก่อนรู้สึกว่าร้านเนี้ยราคาแพงนะแต่วันนี้รู้สึกว่าไม่แพงเพราะว่าเดี๋ยวนี้ร้านอื่นๆราคามันแพงมากหมดเลย
ไม่แพงแล้วร้านอื่นมันขึ้นมา ใช่ เนี่ยแล้วก็จะมีอาหารจีนด้วยปลาเนี่ยพวกเจียนน้ำแดงกระเพาะปลาผัดแห้ง เนื้อปลากระพงผัดเปรี้ยวหวานอะไรอย่างเงี้ยคือที่เนี่ยเมนูแบบเยอะแบบเป็นตำรามากเลยอะ
อ่ะประมาณเท่านี้พอมีเยอะมากอาหารไทยจีนฝรั่งนั่นแหละ
ไม่สามารถพูดหมดได้เยอะมาก อาหารไทยก็มีแกงส้มแกงเขียวหวานอะไรอย่างงี้ก็มี
นี่ ร้านนี้อยู่ไหนบอกยังไงเนี่ย
ยำ อยู่ราชพฤกษ์ค่ะโอ้ยแทงหน้า ชื่อร้านมาเรียการ์เด้นมาเรียการ์เด้นรีสอร์ทนะคะอยู่ที่ราชพฤกษ์เมื่อก่อนมากินบ่อยมากเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านของญาติพี่สาวป๊าป๊าใช่ไหมเราก็จะมากินกันบ่อยมากอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ซีซ่าสลัด คือหิวมากขอกินเลยนะเอาขนมปัง
เออมาหมุนของหนูทำไมหนูกำลังตักอยู่
อ๋อขอ
โชว์ไง
โชว์
ที่กินมาชอบร้านไหนที่สุดเด็กจิ๋วตอนนี้สลัด
7-Eleven
เฮ้ย
หมายถึงที่เป็นน้ำซีซ่าสิที่เป็นน้ำซีซ่า
อร่อยกว่าโอกระจูอีกเหรอ อร่อยกว่าโอกระจูอีกเหรอ
ไม่เขายังไม่ได้กิน
ไม่เคยกินซีซ่าของโอเจจุ
อ๋อ แล้วร้านนี้ล่ะ
อร่อย อันนี้ก็อร่อย
อร่อยกว่าเซเว่นไหม
ลืมบอกเขาว่าให้เลือก น้ำสลัด
อ๋อแยกน้ำสลัดของพิมพ์เขาชอบเอาผักไปจิ้มน้ำสลัดไง
อ๋อ
คือช่วงเนี้ยพิมมากินซีซ่าสลัดแล้วมันอร่อยมากเมื่อก่อนกินแต่สลัดน้ำเตาเซิลใช่ไหมน้ำสลัดเตาเซิลไอแลนด์จานก็จะมีผักคอสแน่ๆซีซ่าสลัดต้องมีผักคอสเนี่ยแบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้ผักกาดแก้วใช่ไหมแล้วก็มีเบคอนกรอบมีชีส
ขนมปัง
ขนมปังกูตอง
ไข่
ไข่แล้วก็น้ำสลัด
แต่ป้าไม่ชอบตรงที่เขาใส่ไข่มา
เออจริงเหรอแม่ชอบมากเลยอ่ะ
หนูชอบมากเลยนะ
เหรอ
มันอย่างเงี้ยมันจะข้นๆอร่อยดี
ไข่อ่ะ
สปาเกตตี้ปลาสลิดหอยเชลล์อันนี้อร่อยมาก
แล้วนี่ที่ปลาชอบนี่
อันนี้คือเส้นหมี่หมูย่างอันนี้อร่อยมากน้องพิมพ์เนี่ยเขาจะเสิร์ฟมากับผักอันนี้เป็นอาหารเวียดนาม อันนี้อิตาลี
กินมั่วซั่วหมดเลย
พิซซ่าค่ะ ไฮไลท์เลยนะ
โอ้น่ากินมาก
พิซซ่ามาการิต้าที่นี่จะเป็นแบบพิซซ่าบางกรอบ
ว้าว
ที่เราไปกินที่แฟมไทม์อ่ะมันจะเป็นแบบนุ่มๆใช่ไหมอันนี้มันจะเป็นบางกรอบ
นะครับพิซซ่าอะไรนโปเลียนป่ะแบบนั้นนะ
เออคนละสไตล์กันโหเป็นไฟรวมนะคะ
อุ้ยอาหารมาเร็วมากอ่ะ
จริงจริงจริง
ใช่เร็วมากอ่ะน้องพิมพ์แม่รู้ใจเดี๋ยวเอามาไว้หน้าเธอเลย เหลือเพนเน่อีกอันนึงค่ะ
จริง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 
อ่ะ ทำไมเธอไม่เอาจานมาไว้หน้าเธอ
เฟรนช์ฟรายมีอะไรบ้างครับเจ๊เกียว
ม
เป็นไฟธรรมีดามีเป็นไฟโปรเตมีเป็นไฟที่เป็นมันหวาน แล้วก็มีน่าจะมี hash brown
อันนี้ hash brown แล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายที่เป็น ธรรมดา แฮมมออร่อยมาก เขาทอดดีเลยอ่ะ เอาชิมอันนี้แล้วนะฉันอยากกินมาก คือสปาเกตตี้ที่เนี่ย มาเลือกว่าเป็นซอสผัดแบบไหนแล้วก็เลือกเส้นได้ด้วยแม่เลือกเป็นเส้นดำถ้าใครจะเลือกเป็นเส้นขาวธรรมดาก็ได้
อืม อืมอร่อยนะ
อุ้ยมันหวานอร่อยมาก
แต่มันร้อนไปหน่อย
อร่อยมาก
สปาเกตตี้เหรอเดี๋ยวลองชิมเร็ว
มากมากคือเขาลวกเส้นดีมาก
สปาเกตตี้เทียบกับร้านเจฮาวเลยเหรอคุณแม่
เป็นผัดแห้งอ่ะที่นี่โอเคกว่า
เฮ้ยจริงเหรอ เป็นไงจิ๋วเห็นด้วยไหม
ไม่เหรอ
ไม่ค่อยชอบ
ชอบ แล้วแต่สไตล์อันนี้มันจะเป็นซอสอะพิมอาจจะไม่ค่อยชอบอ่ะกินพิซซ่านี่พิซซ่า ยืด โอ้ช่วยด้วย <laughs> สุดแขนแล้วอ่ะ พิซซ่าต้องรีบกินนะคะเพราะว่าถ้าช้าเดี๋ยวมันไม่อร่อย อันนี้แม่ไม่เอาใบเอาไหมอุ๊ยหน้าไหลหมดเลยพิมพ์เสียดายพิซซ่าอร่อยมาก
เออ
พิซซ่าอร่อยมากเพราะว่าชีสมันแบบดีมาก
อืมพิซซ่าคือ the best แล้วร้านนี้
อร่อยมาก
พิซซ่าเทียบกับร้านร้านตามทางเป็นไง
ทำเหรอ
อันนี้ดีกว่า
จริงเหรอ
มันถ้าเกิดเป็นหน้านี้นะเพราะว่าแฟมทำที่เป็น
มาการีต้า ตั้งแต่กินพิซซ่ามาการีต้ามาไม่เคยกินร้านไหนอร่อยนี้เลย
หน้าซอสมะเขือเทศไม่ใช่ พิซซ่ามาการิต้าร้านนี้อร่อยที่สุด
ทำลายรสชาติของพิซซ่ามาก
ใช่นี่เขาต้องกินแบบเพียวๆแบบนี้กินแบบเพนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องปรุงแต่งก็อร่อยแล้วอ่ะคือป้าใส่เลย
อันนี้คือโรยจนมันจะไม่เห็นหน้าพิซซ่าอยู่แล้วอ่ะ
แล้วผิดเหรอ
ผิด
ไม่ให้เกียรติเชฟเลย
อืม
ต้องกินแบบนี้
โรยนิดหน่อยยังพอว่าอันนี้โรยจนแบบ
ได้
อาหารไทยแม่เคยกินอะไรบ้างร้านนี้
ไปกินกระพงทอดน้ำปลา แกงส้มชะอม
อร่อยไหม
ก็เคยแกงเขียวหวานก็เคยอร่อยทุกอย่าง ข้าวผัดสับปะรดอร่อยมาก
ไงจิ๋วเมนูนี้เป็นไงคะ เมนูนี้อบชีส
อร่อยมากชีส
ตอนนี้ชอบเมนูไหนสุด
อร่อยมาก อืม พิซซ่า
เหรอ
อ๋ออันนี้อร่อยกว่า
หนูไม่ชอบอันนี้เลย
เหรอ อ๋อเด็กอาจจะไม่ชอบ มันก็เป็นชีสซอสมะเขือเทศ แล้วก็มะเขือเทศใบเบซิล
แค่นี้เองจบ
แค่นี้ก็
แต่อร่อย
แต่ว่าเป็นชีสดีมาก
แต่ว่าอร่อยมาก
อร่อยอร่อยเลย
เป็นไฟเขาดีกว่าของป้าอีก
อืมแต่มันอันนี้แป๊บอร่อยกว่านะ
อืม
นี่มันมีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้บางอย่างที่หนูไม่ชอบอะค่ะ
อืมของม้าอร่อยกว่า
อันนี้แบบไม่อวย
อืมซุปไฟอร่อยจริง
เป็นไฟอร่อยจริง
อืม
เหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะคะ เป็นไฟอันใหญ่เนี่ยอ้วนเนี่ยอันอ้วนเนี่ยอร่อยมากนะ มันกรอบมากอ่ะ มันกรอบกรอบฟูฟูอ่ะอร่อยมาก
ซุปไฟที่มันไม่ธรรมดานะคุณแม่เขาต้องเคลือบในสักอย่าง crispy อ่ะพวกอาจจะเป็นแป้งเป็นอะไรสักอย่าง
อ๋อใช่ใช่มันกรอบกรอบอ่ะ
อันนี้ไม่ธรรมดา
เหมือนมีรสชาตินิดๆด้วย
อันนี้เลยต๊อกชีสใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่ต๊อก
เหมือนต๊อกเลยอ่ะ
เพนเน่ อะไร
อันนี้ไม่อวยนะของป้าอร่อยกว่า
จริงจริง
เหรอ
อืม
เรื่องแบบนี้เก็บไว้ให้คนอื่นพูดก็ได้ไม่ต้องพูดเอง
อ่ะไม่ใช่แม่กินเลย
เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม
ชีสที่นี่ดีมากดีทุกเมนู
ป้าเอามานี่ อ่ะถือไป
ป้ากินข้าวไม่เสร็จเลยนะเด็กจิ๋วมากินขนมแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะดูพรีเมียมมากเลยอ่ะ แต่ถูกนะ หนูจำได้ตอนเด็กเราเคยจะมาซื้ออันนี้
สติเคนใช่ใช่ป้าจำได้ มีอะไรบ้าง
มีทาร์ตนู่นนี่นั่นอ่ะ
โหน่ากินเนาะ
แหมไหนบอกแม่ทำอร่อยอยู่แล้วว้าว mixed berry cheesecake
ลูกของแม่ได้เปล่า
แม่ไม่เคยทำชีสเค้ก salted caramel cheesecake มา
อืมเค้กเขาเยอะมากจิ๋ว
ใช่หลากหลายมากมีทาร์ตเนี่ย
ร้านต่างๆ
อุ้ย lemon tart meringue
โอเปร่า เค้ก มาแรงแค่ไหนมาแรงแซงทางโค้งเลยป่ะ
อย่างนี้
เค้กขอนไม้
opera cake mini log อุ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยอยากกินเค้กขอนไม้อ่ะ เฮ้ยอยากกินสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลต
เฮ้ยนี่น่าสนใจจิ๋ว เฮ้ยไหนไม่ใช่นั่นมันแค่ประดับหลอกเด็กไอเนี่ยออช็อกโกแลตเนี่ยน่าสนใจไหมเป็นเหมือนเป็นมูสอะใช่ไหม
ไม่รู้ป้าสนใจไปเถอะ
ช็อกโกแลต devil
แต่พอว่าไปก็แพงอยู่นะมินิเค้กอะกินแบบไม่ถึง2 คำก็หมดแล้วว่าละ65 บาทอะ
เออ
อันนี้น่ากิน อย่าบอกนะว่าคือช็อกโกแลตดูไบ Oh my god
แต่ว่าเรากินเค้กของแม่ดีกว่าปะ
แป๊บหนึ่ง apple crumble
เอาไอติมดีกว่าไอติมไหม
คาราเมล หนูมีเล็งไว้ในใจ อุ้ย carrot cake เนี่ยกิน carrot cake มากบราวนี่ชีสเค้ก
อืม
ต้องกิน ซื้อกลับไปกินกับนมอ่ะอร่อย แต่ไม่เป็นไรตอนนี้ขออนุญาตไปดูไอติมก่อนถ้าไม่มีอะไรนะ ไหนไอติมมันไม่มีไอติม เขาหายเขาเลิกขายแล้ว
นี่ไง อืม
โอ้ยมีมากะลองด้วย
นี่นี่นี่ มีรูปอะไรบ้าง
มีลูก
มะขามอุ้ย
pineapple
สับปะรดแก้วมังกร
ทุเรียนไม่มีมะม่วง
เออทุเรียนไม่มี
แก้วมังกร
มีแต่รูปไม่น่าสนใจจิ๋วเอาอะไรเร็วเร็ว
coconut งั้น เอาบราวนี่ชีสเค้กกับวานิลาเครปเค้กก็ได้
เอาอย่างเดียวพอ
บราวนี่ชีสเค้กกลับไปกินบ้าน
กลับกินบ้านเหรอ
mixed berry cheesecake
ถ้ากลับกินบ้านนะ อย่าเพิ่งป้ามีเคล็ดลับจะบอกอ่ะเดินไปก่อน
อะไร
ฟังตั้งใจฟังดีจิ๋ว
เออ
เวลาที่มากินร้านอาหารแบบนี้นะแล้วหนูซื้อเค้กกลับบ้านนะหนูอย่าสั่งตอนนี้แล้วไปเช็คบิลลงกับโต๊ะเพราะนั้นหนูจะโดนบวกบวก
อืม ทำไม ทำไมคะ
ให้หนูมาซื้อแยก
ทำไมถึงโดนบวก
ทีหลัง อ่ะเพราะว่าเรากินอาหารที่โต๊ะอย่างเงี้ยมันจะมีบวกบวกนะ
ทำไมคะ
อ่ะทำไมคะก็นี่ไงบอกอยู่นี่เป็นเคล็ดลับ ซื้อเค้กทีหลัง
เฮ้ยเราบริจาคโครงการช่วยไหม
ได้
มีเรื่องเยอะ
เอาเลย
อิ่มอร่อยกลับบ้านแล้วนะคะ รวมวันนี้เสียหายไปเท่าไหร่คะ
ค่าเสียหาย 1,600 กว่าบาทค่ะ
500-600 กว่าบาท
มีบวกบวกไหม
มีบวกบวก ก็อร่อยค่ะ
เด็กจิ๋วชอบอะไรที่สุดนะ
แคนดี้เค้กเอ้ยไม่ใช่ ชอบพิซซ่ามาการิต้าค่ะ
แม่ชอบอะไร
แม่ชอบสปาเกตตี้ปลาสลิดหอยเชลล์มาก ขอบคุณค่ะ แล้วปลา
ป้า ชอบ อะไรเดียพิซซ่าละกัน
พิซซ่าพิซซ่าก็อร่อยแหละแต่ว่าชอบสปาเกตตี้มาก
เหมือนมันแบบทุกอย่างมันอร่อยไป อุ้ยที่สุดอย่างเงี้ย
เออใช่อร่อยทุกอย่าง
ร้านนี้แนะนำไหมครับเด็กจิ๋ว
แนะนำมากินได้เรื่อยๆกับครอบครัวนะแต่ไม่แนะนำมานั่งกินกับเพื่อนที่ร้านวัยรุ่นอ่ะ
แนะนำค่ะ ไม่ใช่ <laughs> ร้านคนแก่
อืม แพง
ร้าน family
อืม
เออ
โอเค
บ๊ายบาย